ดัง ไป ไป อยากคืนมา โอ้มาแล้วจ้าสบายดีหนึ่งหลานดวงตาขอมกขอบใจหลายๆเด้อ ขอมกขอบใจหลายๆพี่น้องป้องไป สายขัว <laughs> ขอบคุณมากๆเลยจ้า แล้วหมด หมดขาวแค้นเสือพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมด หมดหน่อยหมดขั้น ทักทายสบายดีเด้อ เข้ามาแล้วสองหลานดวงตา อะไรมันคือบ่นนี่ ขอบคุณมากๆเลย ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันแท้เสียงเขาจะเสพอยู่วัด เสียงเสพอยู่วัดจะว่าสิเขา หลายๆเด้อพี่น้อง <coughs> ขอมกขอบใจหลายๆขอมกขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณมากๆเลย ทักทายสวัสดียามเที่ยงพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเบิดสุขุสุขคนแล้วบ่จ้า ทางนี้กินแล้วกำลังกินข้าวแล้วพักผ่อน นั่งพักผ่อนไลฟ์สดโอ้ยพี่น้องเขามาเยี่ยมยามถามข่าวขอมกขอบใจหลายๆเด้อขอมกขอบใจหลายๆเด้อจ้า พี่น้อง ขอบคุณมากๆเลย ยี่สิบสี่ล้านดวงตา <coughs> ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ล้านดวงตาแล้ว ขอมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ในตอนเที่ยงมื้อนี้ สิบสี่ล้านดวงตาขอบคุณมากๆ โอ้เสียงอัน ขออนุญาตปิดเสียงบัดข่อยบ่เว้าข่อยก็ปิดเสียงเพราะว่าอันเพิ่นเปิดเพลงอยู่วัดพี่น้อง มันก็เลยดังมาแหน่สิบเอ็ดล้านดวงตาขอบใจเด้อขอมกขอบใจหลายๆที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ <coughs> เขามาทักทายสบายดีกันจ้าพี่น้อง สิบเอ็ดล้านดวงตาและก็สองล้านเลิฟที่เขามาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆเด้อ <laughs> เพิ่นเฮ็ดอันน่ะบุญกฐินอยู่วัด ก็เลยเปิดเพลงแต่เช้าๆพุ่นแหละเนาะ เฮาก็สิมาเว้าดังๆเอาบัดเวลาบ่เว้าก็สิปิดเสียงไว้ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากๆที่เขามา แวะ <coughs> แวะมาชมโอ้ยเสียงคอนี่กัน แต่คานอากาศสี เย็นๆลงจักหน่อยก็บ่ได้เย็นปานใดนะพี่น้องมันก็แบบ จะมันเป็นได้ใดแหละอันนี้หลอดลมนี่มันมีปัญหามาหลาย หลายอาทิตย์แล้ว พี่น้องขอบมุกขอบใจหลายๆ ขอบคุณมากมากเลย เขามาทักทายสบายดีจ้า ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องปองปาย อืม <laughs> เสียงโทรศัพท์ตาหัวแห้งอะไร ขอบใจหลายๆด้วยจ้า เขามาทักทายสบายดีพี่น้อง ขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณหลายๆกินข้าวเที่ยงเบิดสุผู้สุคนละบดเนาะเออมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์การพักผ่อนกับพี่น้องมื้อนี้กำลังอยู่ในการพักผ่อน หย่อนอารมณ์ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจให้ <coughs> ขอบคุณขอบคุณมากๆ ทักทายสบายดีกันทุกๆคน หลังจากกินข้าวแล้วก็ขึ้นมานั่งไลฟ์สดทักทายสบายดีกับพี่กับน้องเนาะพี่น้อง ก่อนเข้าเฮ็ดงานก็ประมาณ บ่าย ตอนนี้ก็เที่ยงใกล้จะบ่ายแล้วเนาะบ่ายสองเนาะเราเข้าไปเฮ็ดกะ เพราะว่าเฮ็ดงานเนี่ยมันก็อิงตามแบบว่าเรากำหนดเวลาเอาพี่น้องข้อยสิเข้าหกโมงเช้าหกโมงเช้าแล้วก็สิบโมงสิบโมงเช้าเราก็ เฮ็ดกินข้าวพักผ่อนกินข้าว หลังจากนั้นแล้วก็สิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดโมงหาเที่ยงเนาะเราก็กินข้าวกินน้ำแล้วเราก็มาพักผ่อนฮอดสองโมงบ่ายสองโมงเราก็เข้างานเลิกอีกก็หกโมงเย็น ค่อยเลิกเพราะว่าเราเลือกเอาเวลามันบ่แดดปานใดเนาะเราเฮ็ดกับผักน่ะมันก็ต้อง เฮ็ดเวลาแดดๆแล้วมันก็บ่ได้นะ <coughs> ก็สะดวกสบายเนาะพี่น้องเรากำหนดเวลาเอาในการเฮ็ด เฮ็ดงานของเรา แล้วแต่เราสะดวกเราก็ ขอบมกขอบใจเด้อทักทายสบายดีพี่น้องสิบสามล้านดวงตาที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงพักบ่ายนะพี่น้องพักบ่าย ตอนวันอาทิตย์ซึ่งว่าเรา เฮ็ดพักนี่มันก็สิยากเนาะในการพักผ่อนเพราะว่าพักเรามันก็ต้องได้เอาใจใส่ดูแลนะพี่น้องเราก็เฮ็ดไปพักไปเนาะตาม อันความเหมาะสมของเราแหละอิงตามเวียกตามงานเรา เพราะว่าเฮ็ดนำผักนำหญ้านี่มันก็หาเวลาพักบ่ได้นะ เราก็ต้องได้เฮ็ดไปเรื่อยๆก็ขอมกขอบใจเด้อนำพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาส่งกำลังแรงใจให้ ช่องวันนาลี ชาแนลยินดีเลยก็ ต้อนรับพี่น้องเนาะเขามา พูดมาล่มกันพี่น้อง <laughs> เสียงเสียงหมอลำขึ้นมาอีกแล้วขอยปิด ปิดเสียงปิดไมค์นำพี่น้องยันเสียงเพลงมันเข้ามาดังใส่ได้นี่นะพุ่นมันลมพัดลองลองมาทางนี้ยันยันได้ยินเสียงเขาก็ สี่ล้านดวงตาแล้วก็สี่ล้านเลิฟพี่น้องขอบใจเด้อขอมกขอบใจหลายๆเด้อจ้า ทักทายจ้าทักทายเด้อ ขอโทษขออภัยขอ <laughs> ขอยันได้ยินเสียงเพลงเสียงดนตรีขอรถอันนี้พี่น้องปิด อืมฟังเสียงนกเสียง อันนี้ห้องพี่น้อง สิบสองนาที ตอนนี้สิบสองนาทีแล้ว อืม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  ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆงดหรือไม่งดคืองาน สองล้านดวงตาแล้วก็หาล้านเลิฟพี่น้องขอมกขอบใจหลายๆเด้อขอมกขอบใจหลายๆ ขออำลาพาจากก่อนเนาะพี่น้อง ขอลงจากการไลฟ์สดกันเด้อเพราะว่าเสียงเพลงดังๆขออยากมีข่าวขอมกขอบใจหลายๆเด้อ